สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ EP นี้นะคะมาพบกับไม้แดด ไม้ดอก ไม้ประดับนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพุทธสุภโชคนะคะ มีความเชื่อว่าถ้าปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ จะมีความเจริญก้าวหน้าความมั่นคงนะคะ ให้ดอกสีขาวสวยมากเลย เป็นไม้พุ่มค่ะ สามารถตัดตกแต่งได้นะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในถุง สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นฟอร์มพุ่มค่ะ สามารถตัดตกแต่งได้ ตัวนี้อยู่ที่ 490 ส่งฟรีนะคะ 490 ส่งฟรี พุ่มใหญ่มากค่ะ พุ่มใหญ่มากนะคะ รับ 2 ต้นนะคะ 900 ส่งฟรีค่ะ ต่อมาค่ะน้องมีชื่อว่าหงฟู่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นไม้แดดร้อยเลยนะคะ ถ้าใบเดิมของเขานะคะ ใบเดิมเขาจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ แต่ถ้าเป็นใบใหม่เขาก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วดอกของเขานะคะ ดอกของเขาจะสวยมาก ก็เป็นไม้ปลูกประดับนะคะ ปลูกโชว์ปลูกประดับ ตัวนี้อยู่ที่ 390 ส่งฟรีค่ะ พุ่มใหญ่ๆนะคะ ไผ่แมวค่ะ ตัวนี้จะอยู่ในไซส์กระถาง 10 นิ้วนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 280 รับ 2 ต้น 500 ส่งฟรีนะคะ พุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ ต้นนี้นะคะคือใบเงินนะคะ ดอกเขาก็จะสวยมากเลย เป็นไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลอีกหนึ่งชนิด ไซส์กระถาง 10 นิ้วฟอร์มพุ่มใหญ่ๆค่ะ 280 นะคะ รับ 2 ต้น 500 ส่งฟรีค่ะ หาเฮงค่ะ ไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ 280 ค่ะ ดอกแก้วนะคะ 280 ค่ะ รับ 2 กระถางนะคะ 500 ค่ะ แก้วเจ้าจอมนะคะ ให้ดอกสวย 390 ค่ะ รับ 2 ต้นนะคะ 700 ค่ะ ไซส์กระถาง 10 นิ้วนะคะ พุทธ 2 in 1 นะคะ ให้ดอกสีขาวดอกใหญ่ค่ะ ไซส์กระถาง 10 นิ้ว 280 รับแพ็คคู่นะคะ 500 ส่งฟรีค่ะ นีออนนะคะ ให้ใบสีขาวสว่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับดอกสีม่วงนะคะ ปลูกโชว์ปลูกประดับนะคะ ปลูก ประดับตกแต่งนะคะ 280 รับแพ็คคู่นะคะ 500 ส่งฟรีค่ะ ตอนนี้เหลือเพียง 2 กระถางเท่านั้นนะคะ ดอนย่าค่ะ 280 รับแพ็คคู่นะคะ 500 ค่ะ ชบานะคะชบาดอกใหญ่สีชมพูค่ะ280ค่ะ รับแพ็คคู่นะคะ500ส่งฟรี สีชมพูนะคะพุ่มใหญ่มากเลยให้พิเศษค่ะที่390ส่งฟรีนะคะ เข็มสีชมพูค่ะ แล้วก็จะมีสีขาวนะคะสีขาวก็ราคาเดียวกันค่ะ350ส่งฟรีค่ะพุ่มใหญ่ๆนะคะดอกเขาก็จะแทงมาเรื่อยๆค่ะ และต้นสุดท้ายนะคะคือต้นลีลาวดีค่ะ สีของน้องนะคะม่วงขาวเหลืองสีสวยมากค่ะ ต้นนี้นะคะต้นนี้ความสูงน้องตั้งแต่พื้นขึ้นมาเลยนะคะต้นนี้จะสูงอยู่ที่1เมตรนะ100เซนนะคะ100เซน390ส่งฟรีค่ะกระถางที่1นะคะกระถางที่2สีเดียวกันนะคะแต่ว่าต้นนี้น้องจะยังไม่มีดอกนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ390ส่งฟรีต้นนี้เตี้ยกว่านิดเดียวนะคะ390ส่งฟรีค่ะไซส์กระถาง12นิ้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ